สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่ๆน้องเข้าสู่ช่อง YouTube ของพี่สุรชาติอีกเช่นเคยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องที่สละเวลาเข้ามาชมนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แสดงความเห็นให้กำลังใจพี่สุรชาตินะครับ ถ้าเจอโฆษณาก็อย่าข้ามนะครับดูให้หน่อย ให้เป็นกำลังใจพอได้มีแรงสู้ต่อนะ เรื่องที่จะมาคุยกันวันนี้ก็เป็นเรื่อง เกี่ยวกับ นิสัยของคนไทย เป็นนิสัยที่แก้ไม่หาย นิสัยที่ว่าก็คือนิสัย ชอบช่วยเหลือคนอื่น นิสัยอิบโอบอ้อมอารีนะครับเป็นคนใจดีใจบุญชอบทำบุญนะครับเห็นคน ที่ด้อยกว่าตัวเองหรือคนที่ตกทุกข์ได้ยากไม่ได้นะครับ ต้องกระโดดเข้าช่วยเหลือ แม้บางครั้งตัวเองจะไม่มีเงินไม่มี กำลังพอที่ช่วยก็ต้องช่วย ด้วยสัญชาตญาณนะครับเป็น ดี เอ็น เอ ของคนไทยเลยนะครับนิสัยเนี้ย ถามว่านิสัยอย่างนี้ดีไหมดีครับ ทำไมต้อง พี่สุชาติต้องมาพูดว่าเป็นนิสัยที่แก้ไม่หาย เพราะว่า ด้วยความใจดีของคนไทยเนี่ย ทำให้เป็นช่องว่างนะครับ สำหรับพวกมิจฉาชีพหรือคนที่ทำมาหากินด้วยความไม่สุจริต อาจจะ เป็นนิสัยที่เป็นคนที่ชอบหลอกลวง นะครับหากินโดยวิธีง่ายๆเขาจะอาศัยช่องนี้แหละเข้ามานะครับ อย่างเช่นตัวอย่างวันนี้แหละ ที่เกิดในเมืองไทยเนี่ย ก็คือมีลุงคนหนึ่งนะครับแก ไปนั่งอยู่บริเวณที่ เขากำลังรื้อถอนอาคารที่ ถล่มนะจากเหตุแผ่นดินไหวนะครับพี่น้องก็คงได้ดูข่าวนะ บางท่านก็คงจะได้ดูนะครับอาจจะไม่ได้ดูก็เป็นบางท่านก็ไม่เป็นไรนะครับจะเล่าให้ฟัง คุณลุงคนนี้แกก็มานั่งอยู่แล้วแกก็ มีบัตรประชาชนใบหนึ่ง มีคนไปถามแกว่าลุงมานั่งทำไมแกก็บอกว่า แกมานั่งรอศพเมียแกเมียแกตอนนี้ถูกฝังอยู่ใต้ซากเนี่ยอยู่ข้าง ช่องซอกตึกอะไรประมาณนั้นนะครับ เขาก็ถามก็ด้วยความ น่าสงสาร ถามไปถามมาก็สงสารก็เอาเงินให้นะครับนี่ไม่ใช่คนเดียวนะให้เยอะด้วยนะ แล้วก็ แกก็มีบัตรประชาชนนะครับบัตรประชาชนของผู้หญิงอายุเท่าไหร่สี่สิบสองปีประมาณนั้นนะครับท้องสี่เดือนนะแล้วก็เอาเงินแกก็เงินให้ดู เอาเงินให้เอาบัตรประชาชนให้ดูเนี่ยเมียเมียผมแกว่าอย่างเงี้ย แกก็มารอนะครับเขา ชาวบ้านยิ่งเห็นก็ยิ่งสงสาร ก็เอาเงินให้ ให้แกมากี่วันแล้วไม่ทราบนะครับก็คงจะได้เยอะพอสมควรนะ หลังจากนั้นเขาก็ด้วยความสงสัยสงสงสารน่ะเขาก็มาถามนั่นถามนี่ถามไปถามมา ก็มีคนสงสัยเอ๊ะ ถามไปถามมาชักจะตอบไม่ตรงคำถามแล้วให้จะดูอาการเหมือนกับ น่าสงสัยละ ประกอบกับมีนักข่าวเข้ามานะครับถามไปถามมาไล่ไปไล่มาปรากฏว่า จนมุมนะครับ เออ แกบอกว่าบัตรประชาชนที่เป็นเมียของเมียแกนะที่แกอ้างนะบอกว่าไม่ใช่ครับเพราะว่าผู้หญิง ผู้หญิงเจ้าของบัตรประชาชนเขายังไม่ตายนะครับเออเขายังไม่ตายก็ยังมีชีวิตอยู่เขาปรากฏตัวออกมาโอ้โหเป็นเรื่องเลยเนี่ย สุดท้ายแกก็ยอมรับ จำนนด้วยหลักฐานนะครับ แต่คงจะมีโทษบ้างแหละผมว่านะเนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับ ด้วยความนิสัยดีของคนไทยด้วยความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะเห็นคนด้อยกว่าไม่ได้เลยนะครับ ต้องช่วยเหลือนะโดดเข้าไป ตัวเองจะเดือดร้อนหรือเปล่าลำบากหรือเปล่าไม่สนใจนี่คือนิสัยแท้ๆของคนไทยเลย เป็น เป็นนิสัยที่ดีนะครับแต่มีช่องว่างให้พวกมิจฉาชีพทำมาหากิน โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย ที่เห็นเห็นในสองประเทศเนี่ย ถ้าหันหน้าไปทางทิศเหนือประเทศหนึ่งอยู่ทางขวามืออีกประเทศหนึ่งก็เฉียงเข้าไปอีกนะครับ สองประเทศเนี่ย เขาจับจุดคนไทยได้เขาอยู่กับคนไทยมานานนะครับเขารู้ว่าคนไทยเป็นคนใจอ่อน อ่า สังเกตได้ว่า ในต่างประเทศเนี่ย เอ่อ ในประเทศเราเนี่ย จะมีขอทานเยอะนะ เอ่อแล้วก็มีต่างประเทศเนี่ยเอาไปลงข่าวลงอะไรว่าขอทานเมืองไทยนี่เยอะมากนะครับ ประเทศไทยเนี่ยบอกเป็นประเทศที่ เศรษฐกิจดีมั่นคงทำไมขอทานเยอะอย่างนี้ มาสืบดูอีกทีปรากฏว่าขอทานที่นั่งอยู่นะครับ ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นคนต่างด้าวนะครับเป็นคนต่างชาติ โดยเฉพาะโดยเฉพาะประเทศทางขวามือนี่เยอะกว่าเขาเลยนะครับ แล้วทำมาหากินเนี่ย เป็นล่ำเป็นสัน มากันบางทีมาเป็นทั้งตระกูลเลยนะ มาแล้วก็มาสร้างเพิงสร้างอะไรอยู่ก็ไปทำมาหากินก็มารวมเงินกันแล้วเคยมีข่าวเมื่อหลายปีแล้วเพราะว่ามี คนเขาไปเห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มาขอทานนี่แหละเอาเงินไปสร้างบ้านตัวเองอยู่ฝั่งประเทศบ้านตัวเองนะ บ้านนี่ราคาแพงมากนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ หลายแสนหรือว่าเป็นล้านนะครับแถมยังมีเงินฝากธนาคารอีกก็มี นะครับด้วยความ ด้วยความใจดีของคนไทยเนี่ยคือบางทีเห็นขอทานนั่งอยู่ไม่รู้ใครนะ พี่ชาติเคยเห็นพี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพก็คง ก็คงจะเคยเห็น บางทีเดินมาเนี่ยเอาเงินยื่นให้สิบบาทยี่สิบบาทบางคนมีเงินก็เป็นร้อยเลยนะครับ แล้วเขาก็นั่งอยู่ตามสะพานลอยอะไรนะก็นั่งพนมมืออยู่ อ่าด้วยความสงสารก็ไม่รู้เป็นใครไม่ได้สอบถามเนี่ยนะเดินมาก็วางปัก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 ให้ ทำให้พวกนี้เคยตัวงานไม่ต้องทำไม่ต้องเหนื่อยเลยนั่งเฉยๆนั่งพนมมือเฉยๆก็ได้เงินแล้วนะครับ สุดท้ายก็ เรื่องมันก็มาโผล่ ทีหลังว่าพวกนี้เป็นต่างด้าวนะครับเป็นคนต่างชาติเข้ามา และอีกประเทศหนึ่ง ที่เขาจับจุดได้นะครับ จับทางได้เลยนะ ว่าคนไทยนี่นิสัยอย่างเงี้ย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อย่างเงี้ยต้องใช้วิธีนี้ ก็คือ เปิด เปิดตัว เปิดตัวมา ขอความอุปถัมภ์จากคนแก่ จาก ผู้ชายแก่เฒ่าเนี่ยคนเฒ่าเนี่ย หรือว่าสายเปิดใจเนี่ย เอาเงินไปทำบ้านทำอะไรนี่หลายอย่างหลายคนนะครับซื้อรถซื้อโทรศัพท์ทุกอย่างก็ให้ไป จนเป็นข่าวเป็นข่าวขึ้นมานะครับ ก็ด้วยความ รู้แหละว่าคนไทยเป็นไทยแบบเนี้ยเออ หากินได้ เออแล้วก็ เอาเงินไปแล้วก็ไม่คืนไม่คืนไม่อะไร นะครับ ดำเนินคดีก็ไม่ได้เพราะอยู่คนละประเทศกันนะ นี่พวกนึงก็คือพวกสายบุญพวกนี้หนักเลยนะครับ สายบุญนี่ก็คือจะไปหาคนยากคนจนมาลงคลิป ลงคลิปคลิปเสร็จก็ เวลาพูดนี่ก็จะบรรยายให้เห็นถึงความยากลำบากนะครับนี่เป็นแบบนี้เหมือนกับสร้างละครเหมือนกับสร้างฉากขึ้นมานะครับ แต่จริงๆอาจจะอาจจะเป็นคนจนจริงก็ได้หรือจริงจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ เคยไอ้พี่น้องเราเห็นเนี่ยก็ ด้วยความสงสารก็ โอนเงินไปให้นะครับ โอนเงินไปให้ก็หลายหลายคนก็โอนไป ก็ไม่รู้ว่า เอาเงินไปทำอะไรบ้างนะครับเพราะเขาไม่ได้บอกว่าเคสนี้มีคนโอนให้กี่คน เป็นเงินเท่าไหร่ไม่ได้บอกนะครับ และอีกอย่างเจ้าของเงินก็ไม่ได้สนใจนะก็ปล่อยเลยตามเลย สุดท้ายก็เลย กว่าจะรู้ตัว พวกยูทูบเบอร์ก็รวยแล้วนะครับ รวยไม่รวยคนเดียวยังพอยังไป พาพี่พาน้องพาญาติ พาพี่เขยพา น้องเมียพา พาใครก็ได้พาลูกพาหลานมาทำจน แบบมีฐานะแบบ รวยอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะมันมันมันเป็นแบบนี้พี่น้องก็คงเห็นนะครับ นี่คือจุด จุดอ่อนนะครับเป็นนิสัยที่ดีนะจุดอ่อนแต่เป็นจุดอ่อน นี่คือนิสัยความโอบอ้อมอารีของคนไทย จนกระทั่งมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับการโกงเงินโกงอะไรเนี่ยอมเงินไม่ใช่โกงเงินละอมเงินไปแล้วหาที่มาไม่ได้ก็เป็นข่าวตอนนี้ เป็นกระแสเรื่อยมานะครับตอนนี้ก็เบาๆลง บางท่านที่ถามว่าทำไม ผมต้องมาลงคลิปนี้ไม่เบื่อหรอผมก็เบื่อนะครับเบื่อไม่อยากลงหรอกแต่พี่น้องที่เขาได้รับความเดือดร้อนหรือว่าที่เขาเป็นห่วง เขาก็โทรศัพท์บอกบอกให้ลงไปเรื่อยๆ ถ้าเราหยุดปั๊บนี่ มันจะเงียบเลยนะครับแล้วพรุ่งนี้เขาก็ทำมาหากินอีกครั้งหนึ่ง ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะมีคนบริจาคเงินอยู่เรื่อยทุกวันแล้วก็ลงคลิป บ่อยๆลงทุกวันนะครับ บางคนเนี่ยลงวันละสองครั้งสามครั้งด้วย อ่า ก็คงจะมีเงินคนคงจะมีคนโอนเงินไปให้นะเขาถึงทำนะครับ เนี่ย ต้องมาเล่าพี่น้องฟังหยุดไม่ได้เลยนะพี่น้องถามว่า ไม่เบื่อแล้วมันก็อย่างที่บอกเลย ก็เบื่อนะครับ แต่ งานแบบนี้หยุดไม่ได้ ต้องกระหน่ำอยู่เรื่อยนะครับ หยุดเมื่อไหร่นี่โผล่ทันทีเลย และไอ้คนที่ เคยทำอยู่แล้วก็หยุดไป ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่กลับมานะพวกนี้เขารอดูจังหวะนะถ้าเกิด ไม่มีใคร ไปเอาเรื่องเอาราว เหตุการณ์กลับมาสงบอีกครั้งหนึ่งเขาทำเหมือนเดิม แต่ที่เงียบๆอยู่ทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าหยุดมีคนโอนเงินให้ตลอดแล้วก็ไปเงินแล้วก็เอาเงินไปให้คนยากคนจนโชว์ตลอด ถามว่าเอาเงินให้คนยากคนจนดีไหมก็ดีนะครับแต่ว่าทีนี้เราตรวจสอบเงินไม่ได้ใช่ไหม พอตรวจสอบไม่ได้มันก็กลายเป็นช่องว่าง ในการที่เขาจะงุบงิบเงิน ซึ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ต้องไปโทษใครครับ โทษนิสัยของตัวเองหรือว่าคนไทยนะบางท่านก็จะบอกว่า พี่สุชาติมาพูดนี่เนี่ย ไปขัดขวางเขาหรือเปล่าอย่างที่เขาว่าเนี่ยอิจฉาเขาหรือเปล่า ก็แล้วแต่ท่านจะคิดนะครับ จะบอกว่าอิจฉาก็ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ก็คือไม่อยากให้พี่น้องเสียเงินนะ มีเพื่อนทางฝั่งนู้นเขาบอกนะ จริงๆถ้าพี่น้องเราเนี่ยอยากจะรู้ว่าเขาคิดยังไงกับเราเนี่ย ว่างๆเนี่ยให้ข้ามไปฝั่งนู้น ไปนอนอยู่สักคืนสองคืน แล้วก็เดิน ตามตลาดตามชุมชนนะ แล้วก็ไปนั่งฟังเขาคุยกัน แต่อย่าบอกว่าตัวเองเป็นคนไทยนะ ทำตัวให้กลมกลืนแล้วก็ไปนั่งแอบฟัง เราจะรู้ว่าคน ฝั่งโน้นเขาคิดกับเรายังไง เขาพูดกันตลอดนะครับเขาไม่ใช่ว่าเขา นั่งคุยกันนั่งอะไรกัน เขาไม่พูดเรื่องอะไรส่วนใหญ่ก็จะพูดเรื่องคนไทยนี่แหละ บางคนก็เห็นใจนะบอกคนไทยเนี่ยโง่โอนเงินในคนพวกนี้นะ บางคนก็บอกว่าสมน้ำหน้ามันดีเลยให้มันโอนมาเยอะๆ จะเอาเงินมาให้หมดเลยประเทศเนี้ยไปอย่างนั้นนะครับ นี่พี่สุชาติไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะ มีเพื่อนทางฝั่งโน้นเขาบอกเขาอยากให้ไป เขาอยากให้คนไทยเราเนี่ยได้ยิน ได้ยินกับหูนะครับ ได้ยินกับหูว่าคนฝั่งโน้นเขาคิดว่ายังไง ก็คิดดูเขา เขาบอกเขายกตัวอย่างให้ดูแล้วว่า ถ้าคนเราถ้าคิดหวังดีต่อกันเนี่ย เขาจะไม่รบกวนเงินนะ อย่างบางคนเนี่ยเขาผูกกันเป็นพ่อฮักแม่ฮักลูกฮักอะไรกันเนี่ย อ้ายฮักเอ้ยฮักน้องฮักแล้วเขา ถ้าคนรักกันจริงเนี่ยนับถือกันจริงเนี่ยเขาจะไม่ทำแบบนี้นะครับ เขาจะไม่โอนไม่เขาจะไม่มารบกวนเรื่องเงินเลยนะ อ่าอันนี้มันผิดปกติ คือแบบ ยิ่งแบบตีสนิทเท่าไหร่ก็ยิ่งว่าขอให้โอนเงินไปช่วยจนบางคนนี่หมดเนื้อหมดตัวไปก็มี นะครับ ลูกหลานนี่ลำบากหมดทำมาหากินแทบตายนะ นะพวกพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายต้องมาทำแบบนี้ แล้วก็มีบางคนเนี่ย ผู้หญิงคน สูงอายุ บางทีไปแอบรักนะครับ แอบรักยูทูบเบอร์เด็กๆเด็กๆหนุ่มๆเนี่ย ไปรักเขา อันนี้ไม่ใช่พี่สุชาติพูดขึ้นมาเองนะแอบรักเขาเอาเงินไปนะครับเอาเงินไปช่วยไปนะ บางคนนี่โอนเป็นเดือนให้บางคนมีเงิน โอนเงินให้ยูทูบเบอร์พวกนี้เป็นเดือนนะครับมีเงินเดือนเขาเขาไม่เดือดร้อนนะ อ่า บางคนเนี่ยขออนุญาต ผัวจับได้เนี่ยผัวไม่ให้จับเงินนะครับตอนนี้มีแล้วมีข่าวเข้ามาแล้ว อ่า แอบว่าอยากจะ มีแฟนเป็นเด็กนะครับผัวไม่อยู่ขออนุญาตไหมผัวไม่อยู่ก็ มาคบกับเด็กมาอะไรเนี่ย มี มีคนเขาเล่าให้ฟัง นะครับเป็นข่าวนะ ฟังดูก็หดหู่เนาะ พี่น้องก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้น พี่ชาติต้องมาพูดเรื่องนี้เพราะว่า ด้วยความเห็นใจนะครับตอนนี้เหลือเหลืออยู่ไม่กี่คนรู้สึกจะเหลือพี่สุชาติคนเดียวนะที่ ที่ยังลงคลิปเตือนพี่น้องอยู่ บางบางทีพี่น้องก็ไม่ค่อยชอบนะมีบางคนที่เคยติดตามพี่สุชาติเนี่ย เขายกเลิกการติดตามไปก็หลายคนนะครับ แต่ตอนหลังมาเนี่ยเขากลับมาหมดแล้ว เขาโทรศัพท์มาบอกเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบหรือยี่สิบคนนะครับ เขาบอกว่าพี่พี่สุชาติเนี่ยไป ไปว่าเขาไปพูดแซะขวัญใจอะไรของเขาเนี่ย ไปว่าเขาเขาทนไม่ได้เขาบอกเขา มาว่ามาว่ายูทูบเบอร์ ยอดดวงใจเขาได้ยังไง เขาใครมาว่าเนี่ยเขาต้องตอบโต้จนเขาเลิกติดตาม แต่ตอนนี้เขาบอกเขา กลับมาติดตามเหมือนเดิมแล้วเขารู้แล้ว เขารู้เหตุผลแล้วว่าทำไมต้องทำแบบนี้บอกเขาบอกว่าพี่สุชาตินี่ไม่ ไม่มีอคตินะครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียและไม่รบกวนพี่น้อง เขาก็เลยเข้าใจเขาก็เลยกลับมา แล้วคนติดตามก็เพิ่มขึ้น อาจจะไม่เยอะก็ไม่เป็นไรครับ แต่ผู้นั้นเขาก็ฉลาดนะเขาก็ พยายามไซโคคือปฏิบัติการจิตวิทยากับ เอฟ ซี เขาตลอด อ่า ว่า คนที่มาขัดขวางเนี่ยคือคนบาปแบบพี่สุชาตินี่คือคนบาป แล้วก็พยายามที่จะบล็อก เวลาเขาลงคลิปมานี่ เวลาเขาลงลงคลิปนะ คลิปเขาลงปั๊บมันจะมี คลิปพี่สุริชาติขึ้นด้วย มันจะมีคลิปเป็นต่อๆกันยาวๆใช่ไหมในโทรศัพท์ เห็นเห็นคลิปพี่สุริชาติ ปรากฏในในในโทรศัพท์ของเขานี่ เขาจะกดเนี่ยนะเขาจะกดลบเลยนะ กดลบแล้วก็กดบล็อกเลยไม่ให้เขาไปโผล่ เอฟ ซี ของเขาถึง ไม่เห็นคลิปพี่สุริชาติ อ่า นี่คือทำไมเขายังสามารถรักษา เอฟ ซี เขาได้อยู่ นะครับ เล่าให้พี่น้องฟัง ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคลิปมันจะได้ไปไปให้คนอื่นเขาเห็นด้วย เพราะพวกนี้เขาก็มี การตอบโต้เหมือนกันนะครับ ไม่ธรรมดาเขาก็เก่งนะ รู้สึกว่าเขาจะมีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยด้วย อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดาตอนเนี้ย ทำยังไงจะบล็อกคลิปฝ่ายตรงข้าม ทำยังไงจะไปแชร์คลิปเข้า คนที่ยังไม่ตกเป็นเหยื่อ เป็นกระบวนการนะครับไม่ธรรมดา มีเรื่องมาเล่าให้พี่น้องฟังเท่านี้นะครับขอให้รู้ทันแล้วก็เข้าใจถึง เจตนาของพี่สุรชาติเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องการอย่างอื่น เงินทองไม่ต้องโอนไม่เอาเลยทั้งสิ้น นะครับขอแค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าจะช่วยนะก็ช่วยดูโฆษณาให้หน่อยเท่านั้นเองนะครับ ด้วยความรักปรารถนาดีกับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยทุกท่าน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ